ค่ะ
ไปที่เรื่องของหอการค้าไทยนะครับเขาจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ
ค่ะ
80 ปีนะครับ บรรยากาศในการจัดงานเฉลิมฉลองของหอการค้าไทยเนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปีณศูนย์แสดงสินค้าและประชุม Impact เมืองทองธานีที่จังหวัดนนทบุรี เป็นไปด้วยความครึกครื้นมีผู้บริหารระดับสูงทั้งจากภาครัฐและเอกชนมาร่วมงานมากมาย รวมถึงพนักงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นต้น ประธานสภาหอการค้าไทยคุณพงศักดิ์อัศกุล กล่าวว่าหอการค้าไม่ได้มีเพียงหน้าที่ในการส่งเสริมการค้าการบริการ และการประกอบวิชาชีพแต่ร่วมมือกับเครือข่ายทั่วประเทศเพื่อเดินหน้าต่อต้านคอร์รัปชัน อันจะมีส่วนสำคัญให้เศรษฐกิจของประเทศขับเคลื่อนได้อย่างยั่งยืนต่อไป และการจัดงานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดการพัฒนาให้มีการเจริญเติบโตอย่างสมดุล และยั่งยืนภายใต้แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทางออกของสังคมโลกโดยปีนี้ไม่เป็นเพียงการจัดงานแสดงสินค้าหรือการเฉลิมฉลองเท่านั้นแต่จะเป็นการแสดงบทบาทในฐานะที่เป็นองค์กร หลักด้านเศรษฐกิจของประเทศต่อสาธารณชน เพื่อเป็นแนวทางให้กับภาคธุรกิจของประเทศได้นำไปปรับใช้ เพื่อเตรียมรับมือกับภาวะความผันผวนของเศรษฐกิจโลก และรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคต
ต้องขอขอบคุณเครือข่ายทั่วประเทศ สมาชิก หน่วยการภาครัฐและเอกชน องค์กรต่างๆที่ได้ให้ความสนับสนุนการดำเนินงานของหอการค้าไทยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จบจนปัจจุบัน เพื่อร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้า มั่นคงและยั่งยืนสืบ
สำหรับการจัดงานจะมีทั้งในส่วนของการเฉลิมฉลองการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 30 และการแสดงสินค้า tcc Expo 2012 ภายใต้แนวคิดที่สุดแห่งสยามเพื่อเป็นการแสดงศักยภาพของประเทศไทยด้วย โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่าง 16-23 พฤศจิกายนนี้ณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี
ค่ะจัดหลายวันเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นงานใหญ่ด้วยใครสนใจก็ไปเดินชมกันได้นะคะ
ครับ
นี่วันนี้ทางหอการค้าไทยเขาได้จัดงาน
ครับบอสครับผม
tcc Expo 2012 นะครับ
ครับผม
ชื่อโครงการที่สุดแห่งสยามเนี่ยเพื่อเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในโอกาสครบ
ใช่
80 ปี
ครับบอส
ก็จะมีการจัดนิทรรศการยอดกษัตริย์ แล้วก็ยังมีการจัดบูธของบริษัทชั้นนำของไทยนะครับ
ครับ
กว่า 800 บริษัทเนี่ย
โอ้
และนะจะมีการสัมมนาเชิงวิชาการโดยเชิญกูรูชั้นนำของไทยมาแลกเปลี่ยนความรู้ในหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
เออ
ซึ่งต้องขอบอกคุณผู้ชมนะครับว่างานเนี่ยเริ่มวันนี้นะครับถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะฮะที่อาคาร Challenger 1-3 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มใกล้บ้านผมไปแน่นอน
ที่สำคัญนะครับวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินาถดามาศ
ครับ
จะทรงเสด็จไปทรงเปิดงานนะครับ
ครับ
และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บนี้ tccexpo.com
yeah
นะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ข้างใต้จอในขณะนี้เลยนะฮะ
ครับ
Thanks to Kun Surapan. Moving on, the Thai Chamber of Commerce handed a white booklet of suggestions to the Interior Ministry, suggesting ideas on how the government could adopt sustainable policies such as the sufficiency economy policy that will help promote economic growth as well as create balance and happiness in the society. Presiding over the 30th annual meeting of the Thai Chamber of Commerce, Interior Minister Jarupong Ruangsuwan said that opinions and suggestions made by business leaders at the conference will be forwarded to the government to enable it to develop future economic policies in line with the needs. The suggestions made by the TCC included the adoption of the sufficiency economy policy, and it said the government should also limit the use of its populist policies and apply them only in the short term to avoid creating any public debt for the country. Kickbacks in the country should also be urgently eradicated, that is, as they are holding back the country's progress. Education reform is also urgently needed in order to help prepare the public for the AEC formation in 2 years' time. Mr. Jarupong accepted the booklet and said he would forward it to the government soon.
มีข้อความประชาสัมพันธ์พูดให้ทราบนะท่านผู้ชมฮะ มีงานอยู่งานหนึ่งซึ่งความจริงเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะ หมด ใน วันไหนอ่ะวันที่ 23 วันศุกร์นี้
อืม
นี่ฮะ tcc Expo 2012 ครับงานมหกรรมแสดงสินค้าหอการค้าไทยนะฮะ ซึ่งเขาจัดกันขึ้นมาแล้วนะครับที่Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ แล้วก็จะมีถึง7 Pavilion 7 ส่วนนะฮะ Pavilion 7 ส่วนฮะ ไม่ใช่7 pavilion นะฮะ
อืม
pavilion หนึ่งแบ่งเป็น7ส่วน7โซนอ่ะ มีโซนแสดงสินค้าใหม่นะครับมีสินค้าไฮไลท์แบรนด์ดังจากเครือสหพัฒน์โซนสินค้านวัตกรรมนะฮะท่านจะทึ่งกับ สินค้าที่คิดค้นและก็พัฒนาโดยบริษัทในเครือนะครับ นิทรรศการดร.เทียมโชควัฒนาอันนี้สุดยอดมากนะครับจะเสนอประวัติข้อคิดคำสอนของดร.เทียมผู้ก่อตั้งเครือสหพัฒน์นะฮะ
อืมครับ
โซน DSC นะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่
ปิดฉากการประชุมหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 30 แล้วนะคะ ซึ่งภาคเอกชนก็ได้ทำสมุดปกขาวถึงรัฐบาลค่ะ โดยในปีนี้ยังคงน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการขับเคลื่อนธุรกิจ พร้อมกับการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันด้วยค่ะ ซึ่งนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณในฐานะตัวแทนของนายกรัฐมนตรี ก็รับปากว่าจะมีการนำเอาข้อเสนอแนะของภาคเอกชน ไปกำหนดกรอบในการพัฒนาประเทศค่ะ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทุกปีค่ะสำหรับการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ ที่จะต้องสรุปผลการประชุมเพื่อรวบรวมเสนอต่อรัฐบาล โดยในปีนี้การประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ ครั้งที่ 30 จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี โดยมีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะตัวแทนของนายกรัฐมนตรี เป็นผู้เดินทางมารับมอบสมุดปกขาว นายฉัตรชัยบุญรัตน์รองประธานกรรมการหอการค้าไทยก็กล่าวว่าข้อสรุปในปีนี้ยังคงเน้นการนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อรับมือวิกฤตเศรษฐกิจโลก และเดินหน้านโยบายลดความเหลื่อมล้ำ รวมถึงการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ตลอดจนเสนอให้รัฐบาลนั้นจัดทำนโยบายประชานิยม แค่ระยะสั้น เพื่อไม่ให้กระทบต่อฐานะการเงินของประเทศพร้อมกันนี้ต้องเร่งปฏิรูปการศึกษารองรับการเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน รวมทั้งการปลูกจิตสำนึกให้คนไทยมีคุณธรรมและจริยธรรม โอกาสนี้นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษ บทบาทเอกชนต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยระบุว่ารัฐบาลนั้นจะนำข้อเสนอครั้งนี้นำไปประกอบการพิจารณากำหนดแนวทางการพัฒนาประเทศตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป ทั้งนี้ค่ะภาคเอกชนก็มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ เพราะเป็นผู้หารายได้เข้าประเทศ ซึ่งมีความรอบรู้มากกว่ารัฐบาล จึงเห็นว่าผู้ว่าราชการจังหวัดและหอการค้าแต่ละจังหวัดจะต้องทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น เพื่อร่วมกันจัดทำพิมพ์เขียวในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละจังหวัด รวมทั้งสามารถกำหนดการใช้งบประมาณอย่างเป็นรูปธรรมนอกจากนี้การจัดทำโครงสร้างพัฒนาเมืองในแต่ละจังหวัดจะต้องมีการทำประชาพิจารณ์จากคนในพื้นที่สามารถตรวจสอบได้ ซึ่งจะช่วยป้องกันปัญหาการคอร์รัปชัน
คุยขโมงข่าวเช้า คุยขโมงข่าวเช้า
นะครับมาก้าวทันเรื่องของเศรษฐกิจวันนี้กับชุติมาพึ่งความสุขน้องนุ่น
อืม ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะในเช้าวันจันทร์พี่สุวิทย์พี่แดนแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ
โอ้ สดใสเลยนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
มีอะไรดีๆมาฝากคะ
ค่ะเศรษฐกิจในวันนี้นะคะก็ขอเริ่มต้นด้วยการผลของข้อสรุปของการประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศนะคะซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่
อืม ครับ
30 แล้วค่ะโดยข้อสรุปนี้นะคะก็ได้จัดทำเป็นสมุดปกขาวค่ะยื่นให้กับรัฐบาลเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายนั่นเอง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อืม
โดยปีนี้เนี่ยนะคะหอการค้าไทยเขาก็ยังคงเน้นในเรื่องของการนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาขับเคลื่อนในเรื่องของธุรกิจเพื่อที่จะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะคะแล้วก็เดินหน้านโยบายลดความเหลื่อมล้ำการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนและก็สมดุลนั่นเองค่ะแล้วก็มีการเสนอให้รัฐบาลเนี่ยนะคะใช้งบประมาณในการกระตุ้นกำลังซื้อหรือว่าจัดทำนโยบายประชานิยมเพื่อเพิ่มอำนาจซื้อเพียงชั่วคราวหรือเท่าที่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็ไม่ให้กระทบต่อฐานะทางการเงินของประเทศนั่นเองและที่สำคัญค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนั่นคือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาค่ะเพื่อที่
ครับ อืม คือ อ๋อ
เราจะได้มีการเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองเนี่ยนะคะแล้วก็มีเรื่องของการ
ครับ
ให้ความสำคัญในเรื่องของการเพิ่มทักษะแล้วก็ผลิตคุณภาพของแรงงานเพื่อรองรับในเรื่องของค่าแรงที่ปรับเพิ่มขึ้นและที่สำคัญก็มีเรื่องของการปลูกจิตสำนึกให้คนไทยเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ครับ นะครับเห็นภาพรถยนต์มาเกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะครับนี่ชุติมาเนี่ยนะเป็นไงบ้างครับรถคนรถมาตรการรถคันแรกนะครับจะได้
ค่ะ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะยิ่งในช่วงไตรมาสสุดท้ายอย่างนี้ต้องรีบนิดหนึ่งในช่วงธันวาคมนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าใช่ค่ะอ่าค่ะ
เรื่องของนโยบายรถยนต์คันแรกค่ะ
คุยขโมงข่าวเช้า คุยขโมงข่าวเช้า
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวสั้น TNN กันนะคะ ไปดูผลสำรวจหอการค้าทั่วประเทศที่พบนะคะว่ามีความกังวลในเรื่องของปัญหาการเมืองมาเป็นลำดับแรกค่ะ ส่วนการเดินทางเยือนไทยของบารักโอบามานั้นเชื่อนะคะว่าน่าจะส่งผลดีต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวให้กับประเทศค่ะ โดยนายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดเผยถึงผลสำรวจมุมมองสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันและปี 2556 ของสมาชิกหอการค้าไทย ในการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 30 โดยระบุว่าภาคธุรกิจมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองค่อนข้างมาก รองลงมาคือปัญหาเศรษฐกิจโลกและภัยธรรมชาติ นอกจากนี้หอการค้าไทยยังได้สำรวจความเห็นภาคธุรกิจ ต่อการเดินทางเยือนประเทศไทยของนายบารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐ โดยมองว่าจะเป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศและการท่องเที่ยว ส่วนการเข้าร่วมเจรจาความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก หรือ TPP ภาคธุรกิจเห็นว่ามีความจำเป็น แต่ว่าต้องศึกษาให้รอบคอบ เพราะกังวลว่ากรอบข้อตกลงดังกล่าว อาจทำให้ไทยจะต้องเปิดตลาดให้สหรัฐมากขึ้น และอาจจะมีปัญหาด้านทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ
มาติดตามเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ วันนี้หอการค้าทั่วประเทศก็จะทำสมุดปกขาวเสนอรัฐบาลเน้นชูหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้เป็นต้นแบบให้รัฐบาลใช้บริหารเศรษฐกิจของประเทศเพื่อลดความเหลื่อมล้ำขณะเดียวกันก็ขอให้ตั้งคณะทำงานดูแลผลกระทบค่าแรงและเดินหน้าต่อต้านคอร์รัปชัน ที่ประชุมสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 30 ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งมีพิธีปิดสัมมนาในช่วงสายวันนี้ ได้เสนอสมุดปกขาวต่อนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นประธานในพิธีปิดแทนนายกรัฐมนตรีโดยเนื้อหาในสมุดปกขาวขอให้รัฐบาลเร่งออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการและแรงงานจากนโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นวันละ 300 บาททั่วประเทศในอีก 70 จังหวัดที่เหลือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2556 โดยเสนอให้รัฐบาลจัดตั้งคณะทำงานดูแลผลกระทบในแต่ละอุตสาหกรรม ซึ่งในส่วนของหอการค้าไทยเตรียมไว้ 39 เรื่องนอกจากนี้ให้รัฐบาลช่วยเหลือด้านมาตรการภาษีและสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้ภาคเอกชนเพื่อลดภาระและแก้ปัญหาขาดสภาพคล่อง ขณะที่นายภูมินทร์ หริณสุตรองประธานกรรมการหอการค้าไทยกล่าวว่าจากการระดมความเห็นของสมาชิกหอการค้าทั่วประเทศตั้งแต่เมื่อวานนี้จะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้รัฐบาลใช้เป็นแนวทางในการบริหารเศรษฐกิจและเดินหน้าผลักดันนโยบายลดความเหลื่อมล้ำในสังคมเช่นการผลักดันโครงการ1ไร่1แสนคือพื้นที่1ไร่สามารถเพาะปลูกพืชเกษตรขายได้เป็นเงิน 100,000 บาทขึ้นไปโครงการ1บริษัท1ชุมชนเพื่อลดปัญหาด้านการกระจายรายได้รวมถึงการเป็นแกนนำต่อต้านคอร์รัปชันผลักดันให้ธุรกิจมีความรับผิดชอบต่อสังคม
CPF ร่วมเทิดพระเกียรติในหลวงในงานครบรอบ 80 ปีหอการค้าไทยค่ะ พร้อมกับโชว์ศักยภาพผู้นำธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม และอาหารแบบครบวงจรค่ะ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ร่วมจัดนิทรรศการและแสดงสินค้าในงาน มหกรรมแสดงสินค้าหอการค้าไทยที่สุดแห่งสยาม จัดโดยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในโอกาสครบรอบ 80 ปีหอการค้าไทย ภายใต้แนวคิด กษัตริย์ เกษตร และดินแดนแห่งโอกาส เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคล 84 พรรษา นายวิทวัฒน์ ตันติเวช รองกรรมการผู้จัดการบริหารด้านการตลาด CPF เปิดเผยว่า บริษัทจัดแสดงนิทรรศการที่สุดแห่งสยาม ซึ่งจุดเด่นของนิทรรศการจะสะท้อนความเป็นผู้เชี่ยวชาญและศักยภาพผู้นำดำเนินธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรม และอาหารครบวงจร ภายใต้ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ที่จะช่วยส่งเสริมภาพรวมด้านเศรษฐกิจที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ
เกษตรกรเนี่ย เป็นพื้นฐานอาชีพที่อยู่กับประเทศไทยมาช้านาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำ โครงการพระราชดำริมาปฏิบัติ ผมคิดว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม
นอกจากนี้ยังนำเสนอภาพยนตร์เรื่องประเทศไทย ดินแดนแห่งโอกาส ที่ได้ศิลปินชื่อดังแอดคาราบาวร้องเพลงประกอบ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และการดำเนินตามรอยพระยุคลบาท รวมถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาพัฒนาและถ่ายทอดแก่เกษตรกรไทย กลายเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ
การที่ CPF มาสนับสนุนเรื่องอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องประชาชนชาวไทย แล้วผมได้มีโอกาสทำเพลงร่วมก็ดีใจด้วยนะครับ และอยากให้โครงการนี้มันประสบความสำเร็จและเดินหน้าต่อไปครับ
ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถร่วมชมบูธนิทรรศการของ CPF ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 2555 ณ อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี